สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยูอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็คือพาลูกค้ามาชมนะคะรถสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะแต่งเต็มนะคะโดยที่ยุจัดโปรโมชั่นออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเราไปชมกันเลยค่ะว่ามีการตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างตามมาดูค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหน้านะคะในส่วนของฝากระโปรงนะคะมีแรป ฝากระโปรงให้นะคะสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีการตกแต่งแรปเหมือนกันค่ะก็คือแรปกระจังหน้าดำแดงนะคะ เข้ากันไหมคะตัวนี้ตัดดำตัดแดงแล้วก็ด้านล่างนะคะก็คือมีชุดแต่งนะคะ Sport Ladder นะคะตัวนี้ชุดแต่งตัวนี้ก็คือ รอบคันเลยนะคะมีให้หน้าหลังแล้วก็มีทั้งด้านข้างเรามาดูด้านข้างฝั่งนี้กันนะคะ สวยงามไหมคะ มาดูล้อกันค่ะตัวนี้เปลี่ยนแม็กให้นะคะพร้อมจากจัดทรงให้เลยนะคะตัวนี้มีแต่งแม็กขอบสิบแปดนะคะพร้อมกับหมุดสีแดงนะคะเป็นแม็กเวลนะคะตัวนี้ แล้วก็ มาด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็แรปในส่วนของ อ่าหูช้างนะคะก็คือสีดำให้เข้ากับด้านหน้านะคะ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ เบ้ามือจับนะคะเป็นเคปล่าของแท้นะคะตัวนี้ อ่า เข้ากันเลย มาดูด้านบนกันค่ะตัวนี้มีสปอยเลอร์สีดำนะคะสปอยเลอร์สีดำ ตัดขาวพอดีเลย เพิ่มความสปอร์ต นะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะตัวนี้สังเกต ดูนะคะตัวนี้ก็มีสเกิร์ตมาถึงด้านหลังเลยนะคะ สเกิร์ตด้านหลังขาวตัดดำนะคะตัวนี้ชุดแต่ง แล้วก็ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะตัวนี้มีกล้อง ด้านหลังด้วยนะคะ ติดตั้งกล้องมองภาพด้านหลังให้ด้วยนะคะโดยกล้องตัวนี้ก็คือจะแสดงบนหน้าจอนะคะที่มีเปลี่ยนหน้าจอให้ลูกค้าด้วยนะคะเป็น Android เก้า นิ้วนะคะทัชสกรีนสัมผัสได้นะคะ เราไปดูหน้าจอกันเลยค่ะว่าหน้าจอเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเลย มาดูหน้าจอกันเลยนะคะตัวนี้ จอปกตินะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะจะเป็นจอธรรมดานะคะฟังก์ชันซึ่งถ้าเป็นประเภทตัวเตี้ยเนี่ยหน้าจอมันจะไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะคะตัวนี้เรา เปลี่ยนให้เลยนะคะเป็นจออ่า Android เก้า นิ้วนะคะตัวนี้ หรูเพิ่มความหรูหราเพิ่มความประโยชน์ในการใช้งานก็คือครบเลยนะคะ แล้วก็มีอีกชิ้นค่ะก็คือเป็น วัดบูธนะคะตัวนี้ลูกค้าสนใจติดตั้งเพิ่มนะคะตัวนี้ลูกค้าออกค่าใช้จ่ายเองนะคะตัวนี้เราไม่ได้แถมให้นะคะ ก็ ถือว่าคันนี้ก็คือครบเลยนะคะในส่วนของฟังก์ชันประโยชน์ที่จะต้องใช้งานสิ่งที่จำเป็นจริงๆก็มีครบเลยนะคะ ภายในก็กว้างขวางนะคะสำหรับรถสี่ประตู มิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยของเรานะคะไม่แพ้กับประเภทยกสูงเลยนะคะ โอเค ตัวนี้ก็ภายในก็จะมีประมาณนี้นะคะหน้าจอ ก็ปรับเปลี่ยนให้ วัดบูธถ้าอยากได้ความเท่นะคะก็ติดตั้งให้ประสานงานติดต่อติดตั้งให้จากโชว์รูมไปเลยนะคะเรียบร้อยนะคะเราไปดูโปรโมชั่นกันนะคะว่าโปรโมชั่นถ้าออกรถที่นี่มีอะไรบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะชอบไหมคะตกแต่งสไตล์นี้นะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากตกแต่ง แหวกแนวนะคะที่ไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะคะลูกค้าสามารถ request มาได้เลยว่าอยากตกแต่งประมาณไหนนะคะทางยุเนี่ยสามารถติดตั้งตกแต่งให้ตามความชอบความต้องการของลูกค้านะคะก็ถ้าชอบแบบไหนก็ สามารถแจ้งได้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าชอบแบบเดิมๆแบบนี้ที่มีการตกแต่งแบบนี้นะคะออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทลูกค้าจ่ายในวันรับรถเลยนะคะซึ่งตัวนี้ก็คือจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะจ่าย ในส่วนของค่าใช้จ่ายอีกทีนึงก็คือวันรับรถนะคะก็ตรงนี้ก็คือขอฝากโปรโมชั่นดาวต่ำไว้นะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วก็แต่งเต็มตามนี้เลยถ้าลูกค้าสนใจก็ฝากเบอร์ยุไว้ด้วยนะคะก็เบอร์ยุนะคะติดต่อยุโดยตรงก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะก็โทรโดยตรงเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาลาลูกค้าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยว กล่องใหญ่เอ้ย